เจียวเสร็จภารกิจแล้วฮะ นี่ฮะปล่อยเจียวได้แล้วฮะ เจียวอึแล้ว เจียวอึแล้วฮะ อึแล้วแล้วก็กินมื้อเช้าแล้วฮะ พ่อปล่อยเจียวได้ยัง มาดูความสะอาดเจียวหน่อยดิ มาดู ตูดดูตูดหน่อยดิดูตูดหน่อยสะอาดหรือยัง สะอาดนะแม่ เสียงอะไร เสียงอะไรอยู่บนฟ้า สะอาดแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไป ไม่เป็นไรฝนตกเจียวก็ไม่กลัวละ เจียวเก็บความร้อนไว้ในตัวเรียบร้อยฮะพ่อ พ่อดูที่พ่อสำรวจนะดิ ไป พ่อสำรวจละปะ ปล่อยเจียวหน่อยนี่ ไป เหมือนเดิมอาหารเหลือปริมาณเท่าเดิม เป็นเหมือนเดิมเจียวเหมือนเดิมทุกวันนะ นั่น จะรีบเข้าไปไหนลูก <laughs>
ปล่อยปุ๊บเข้าบ้านเลยเหรอ
เขาแค่เดินไปดูว่าบ้านเขายังอยู่ไหมเพราะว่าห
อยู่
นูเคยแกล้งเขา <laughs> เอาบ้านเขาไปซ่อน กลัวหายอ่ะลูกกลัวบ้านหายอ่ะเจียว แน่ นะ เรียบร้อยครับผม เข้าไปเล่นเดี๋ยวก็ออกมา
เข้าไปดูบ้านว่าบ้านเป็นยังไงบ้าง